เมื่อกี้นะคะเราดูโดยรวมทั้งภายนอกและภายในกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูในส่วนของช่วงล่างคันนี้ดีกว่านะคะมินจะพาทุกคนมาดูช่วงล่างของ Chevrolet Captiva คันนี้นะว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ มีชนตรงไหนอะไรยังไงไหมนะคะ โดยที่เราใช้ลิฟต์นะ หรือว่าฮอยของเรายกดูนะคะเอามาให้ดูก่อนว่าช่วงล่างเป็นยังไงบ้าง ตามการใช้งานนะคะ รถคันนี้ปี 2010 เนาะถ้าพูดถึงนะคะ ข้างล่างก็มีบ้างในการความเปื้อน เพราะว่าช่วงล่างรถมันครอบกับถนนนะ แต่ถ้าพูดถึงในเรื่องของการชนนะคะเนาะโดยรวมทั่วไปนะคะ ไม่มีชนหนักเลยนะไม่มีร่องรอยการชนเลยเอาจริงนะดูสิมีมั่งคราบยางมะตอยติดนี่เห็นไหม GM อะไร GM เขียนติด GM เนี่ย นะเห็นไหมดูดิข้างล่างนะคะเนาะ เดิมทุกจุดเลยนะคะเนาะ แล้วขออนุญาตใส่แมสเพราะว่าเศษมันจะตกใส่หน้านะคะนี่นะ ยางอะไหล่อยู่ใต้ท้องรถนะคะเนาะแบบนี้ ยางอะไหล่ใหม่มากเลย <laughs> นะคะท่อไอเสีย2จุดนะคะเนาะโอ้ดูดิ นะคะเนาะตามการใช้งานถือว่าสภาพโดยรวมข้างใต้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ดีนะคะ นะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปทดลองขับกันว่าช่วงล่างที่เขาบอกว่าแน่นหนึบเนี่ยมันจริงหรือเปล่านะคะ จะแตกต่างกับพวกรถญี่ปุ่นยังไง เดี๋ยวไป ทดลองขับพร้อมๆกันเลยค่ะ